กูรูเผยลับค่ะวิธีดัดหลังเหลี่ยมเขมรถึงขั้นต้องเอาให้หนักพร้อมทักไทยต้องระวังสิ่งนี้ เขมรเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเห็นไทยเป็นเพื่อนเสมอมันเกินจะคบได้แล้วค่ะเพราะหลังจากที่เขมรมันเหลี่ยมใส่เราบอกให้เปิดด่านแล้วจะเปิดตามพอไทยอนุโลมเปิดด่านฝั่งคลองลึกก็พบว่าเขมรตลบหลังเราไม่ยอมเปิดตามซึ่งเรื่องเล่ห์เหลี่ยมของเขมรในหลายๆครั้งอาจจะทำให้ไทยเพลี่ยงพล้ำได้ล่าสุดนายเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ได้เล่าผ่านรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆระบุถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะซึ่งครั้งล่าสุดก็เริ่มต้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 จากการปะทะกันระหว่างทหารของทั้งสองฝ่ายในบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและสถานการณ์ยังคงดำเนินมาอย่างตึงเครียดจนถึงปัจจุบันค่ะอาจารย์เทพมนตรีนะคะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงฮุนมาเนตที่ขึ้นมาเป็นนายกกัมพูชาแทนฮุนเซนผู้เป็นบิดาซึ่งนับตั้งแต่รับตำแหน่งฮุนมาเนตค่ะต้องเผชิญสถานการณ์ที่ร้อนแรงทั้งเศรษฐกิจตกต่ำนักท่องเที่ยวลดลงและการเมืองภายในที่ฮุนมาเนตรายล้อมไปด้วยผู้ใหญ่รุ่นที่เติบโตมาพร้อมกับฮุนเซนซึ่งอาจไม่ยอมรับความรู้ความสามารถดังนั้นฮุนมาเนตก็ต้องพยายามแสดงศักยภาพของตนเองโดยมีฮุนเซนคอยสนับสนุนค่ะสิ่งที่เขาอยากจะต้องได้ก็คือดินแดนทั้งหมดที่เคยค้างคากันไว้ในการปักปันเขตแดนซึ่งมันปักหลักเสร็จหมดแล้วแต่หลักเขตมันสูญหายตอนสงครามกลางเมือง เขาก็จะต้องเข้ามาจัดการให้จบให้ได้ก่อนที่เขาจะลงจากนายกรัฐมนตรีจะทำได้อย่างไรเขาก็จะต้องมาเริ่มต้นจากเส้นทางของเส้นเขตแดนก่อน ถ้าเราจำได้เมื่อปลายปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องเกาะกูดนั่นคือหลักเขตสุดท้ายทางบกก็คือบริเวณหลักเขต 73 ส่วนเขมรจะลากเส้นลงไปผ่าเกาะกูดหรืออ้อมเกาะกูดก็แล้วแต่แต่เขมรนั้นใช้เหตุจากหลักเขตที่ 73 ส่วนหลักเขตแดนทางบกกับหลักเขตแดนทางทะเลนั้นมันเกี่ยวเนื่องกันไหมเราอาจมองว่าไม่เกี่ยวแต่เขมรบอกว่าเกี่ยวอันนี้ต้องชัดเจนก่อนเพราะเราดันเป็นคู่ภาคีทีนี้หลังจากนั้นก็เลยมาที่ปราสาทตาเมืองธมซึ่งมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีระหว่างแนวทั้งหมด 798 กิโลเมตรชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อดูความเคลื่อนไหวของกัมพูชาไล่ตั้งแต่เกาะกูดตามด้วยปราสาทตาเมืองธมต่อด้วยช่องบกโดยความสำคัญของช่องบกคือการเป็นหัวเขตแดนระหว่าง3ประเทศคือไทยกัมพูชาและลาวซึ่งหากย้อนมองประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่ 5 ที่สยามหรือไทยเสียดินแดนที่ปัจจุบันคือลาวและกัมพูชาไปให้กับฝรั่งเศสมีแผนที่ที่เป็นปัญหาโดยแผนที่จากคณะกรรมการในการทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับปี 1904 หรือว่าปีพ.ศ. 2447 มี 11 ระวางและต่อมามีสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสอีกฉบับในปี 1907 หรือว่า 2450 ที่จะต้องปักหลักเขตจากช่องสงามศรีสะเกษไปจนถึงตราดมี 5 ระวางรวมแล้วจึงเป็นแผนที่ 16 ระวางแต่ระวางที่อยู่ในฝั่งกัมพูชาจะมีเพียง 2 ระวางเพราะทับซ้อนกับ 5 ระวางของไทยโดยสรุปแล้วแผนที่นี้ไทยใช้กับลาว 6 ระวางและกับกัมพูชา 7 ระวาง ทั้งนี้การวาดแผนที่ใหม่ของกัมพูชามีความพยายามที่จะทำให้ได้เปรียบไทย อีกทั้งยังไม่ตรงกับรัฐธรรมนูญของกัมพูชาเองด้วย ที่กำหนดให้การใช้แผนที่เทียบกับไทย ใช้แผนที่มาตราส่วน 1:100,000 แต่กัมพูชากลับเลือกใช้แผนที่ที่ได้รับมรดกมาด้วย คือแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 เพื่อให้ได้เปรียบ ดังตัวอย่างแผนที่ระวางดงรักในกรณีปราสาทพระวิหาร หรืออย่างกรณีช่องบก กัมพูชาใช้แผนที่ระวางโขงแล้วอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายรุกล้ำเขตแดน โดยเป้าหมายของฮุนมาเน็ตคือกัมพูชาต้องได้ปราสาท3แห่งและช่องบกตามแผนที่2ระวาง คือระวางหมายเลข5กับระวางโขง ส่วนคำถามว่ากรณีปราสาท3หลังตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดและตาเมือนและช่องบกจะซ้ำรอยกรณีปราสาทพระวิหารหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้เพราะกัมพูชายื่นเรื่องเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ หรือว่าศาลโลกแล้วซึ่งแม้ฝ่ายไทยจะยืนยันไม่รับอำนาจของศาลโลก แต่เมื่อไทยเป็นสมาชิกของ UN ก็ต้องไปดูว่ามีสนธิสัญญาอะไรบ้างที่ผูกพันระหว่างสมาชิกด้วยกัน และหากอยากให้เรื่องนี้ยุติลงโดยเร็วรัฐบาลต้องระดมสมอง ซึ่งไม่เฉพาะข้าราชการประจำ แต่ต้องรวมถึงภาคประชาชนที่ศึกษาประเด็นนี้มาอย่างยาวนานด้วย โดยสำหรับมุมมองของตนก็คือข้อแรกควรยกเลิก mou 2543 และ mou 2544 เพื่อให้สิ้นสุดสภาพความต่อเนื่องกับสนธิสัญญาเวียนนาที่อาจทำให้ศาลโลกมาบังคับไทยได้ โดยรัฐบาลสามารถเสนอเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา อ้างว่ากัมพูชาในฐานะรัฐภาคีด้วยกันละเมิดข้อตกลง ตามที่มีรายงานว่ากัมพูชาละเมิดมาแล้วหลายร้อยครั้งก็ได้ หรือจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความก็ได้ว่า mou 43 และ 44 ขัดต่อรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ที่ใช้อยู่ในขณะนั้น เนื่องจากดำเนินการโดยไม่ผ่านรัฐสภา 2 แจ้ง UN เพื่อใช้สิทธิ์เรียกคืนปราสาทพระวิหารเพราะคำตัดสินของศาลโลกในปี 2505 รัฐบาลไทยขณะนั้นได้ตั้งข้อสงวนสิทธิ์ในการเรียกคืนตัวปราสาท และปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีในการพิสูจน์ทราบหลักสันปันน้ำตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสแล้ว เช่นดาวเทียม เพียงแต่ณช่วงที่มีคำตัดสินนั้นศาลโลกเข้าใจผิด 3 ต้องกดดันกัมพูชาทุกทางเพื่อไม่ให้กัมพูชาประสบความสำเร็จในการดำเนินนโยบายเรื่องเขตแดน ทางนี้ในคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2505 ไทยไม่เคยยอมรับแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 และมีองค์คณะผู้พิพากษาศาลโลก3ท่านที่เห็นว่าแผนที่ดังกล่าวไม่มีผลผูกพันกับสนธิสัญญา และไม่ใช่ผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดน แต่ศาลโลกเวลานั้นไปมองจุดเล็กๆบนแผนที่ระวังแดงเล็กศาลจึงให้เฉพาะตัวปราสาทแต่หากศาลมองว่าแผนที่ถูกต้องก็จะต้องให้ตามเส้นเขตแดนข้อ 4 ต้องประกาศว่าสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส 1904 และ 1907 อยู่เหนือแผนที่และบันทึกวาจาทั้งปวง โดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนตามสนธิสัญญา 1904 ปักปันโดยใช้สันปันน้ำเป็นหลัก แต่เมื่อมาถึงสนธิสัญญา 1907 ที่สยามเสียดินแดนเสียมเรียบ พระตะบองและศรีโสพลจึงต้องไปปักหลักเขตในท้องที่ที่ไม่มีสันปันน้ำตั้งแต่บริเวณช่องสงามไปถึงตราด ส่วนที่บริเวณช่องสงามไปถึงช่องบกไม่มีหลักเขตเพราะเป็นสันปันน้ำตลอดแนวมองเห็นสันปันน้ำที่ขอบหน้าผาชัดเจน โดยเมื่อสยามเสียดินแดนเสียมเรียบพระตะบองและศรีโสพลไปซึ่งมีพื้นที่ราบลุ่มร่องน้ำและสันปันน้ำจึงต้องมาคิดกันในคณะกรรมการว่าต้องปักหลักเขตช่วงแรกใช้หลักไม้และภายหลังปรับปรุงเป็นหลักปูนแต่เพราะเวลาต่อมาหลักเขตสูญหายไป นำมาสู่การเกิดขึ้นของ mou43 อย่างไรก็ตามการปักปันเขตต้องมีการทำสัญลักษณ์ซึ่งเมื่อ100 ปีก่อนจะใช้แผนที่โครงวาดหรือแผนที่โครงร่างคร่าวๆตั้งแต่มาตราส่วน1 ต่อ 1,000 ไปจนถึง1 ต่อ 10,000 ประกอบบันทึกวาจากำกับหลักเขตแต่ละหลักซึ่งตาเมืองทมเป็นจุดที่น่าห่วงเพราะคณะทำงานที่คุณมาเนตแต่งตั้งเป็นตัวแทนฝ่ายกัมพูชาไปศาลโลกมีชื่อของลำเจียประธาน JBC ฝ่ายกัมพูชาอยู่ด้วยและลำเจียเป็นคนที่ศึกษาเรื่องนี้มานานบอกว่าปราสาทตาเมืองทมซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางราชมังคลาอันเป็นเส้นทางที่กษัตริย์เขมรใช้เสด็จไปที่พิมายโดยตาเมืองทมอยู่ตรงกลางเส้นทางจะนับจากเมืองเสียมเรียบผ่านตาเมืองทมแล้วไปพิมายและกัมพูชาต้องการพัฒนาเส้นทางนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกทั้งทางการกัมพูชายังขึ้นทะเบียนกลุ่มปราสาทสามหลังเป็นมรดกของชาติแล้วด้วยและแม้ประเทศไทยจะขึ้นทะเบียนปราสาทนี้ไว้ตั้งแต่ปี 1478 ก่อนหน้ากัมพูชาแต่กัมพูชามีการดำเนินการอย่างเป็นระบบโดยอ้างว่าเป็นเส้นราชมังคลาโดยเมื่อ JBC ตั้งคณะกรรมการสำรวจแล้วไปใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 หรือแผนที่1 ต่อ 50,000 หรือใช้สันปันน้ำรายงานการประชุมบันทึกวาจาจะเห็นมี2เส้นเกิดขึ้นในอดีตมีการทำหลักเขตไม้ไว้บริเวณปราสาทตาเมืองทมชาวกัมพูชาไม่ว่าทหารหรือพลเรือนจะเข้ามาต้องขออนุญาตและมีเวลาเปิดปิดแต่เมื่อมี JBC เกิดขึ้นจาก mou43 พอมาทำพื้นที่ตอนนี้ค้นหาหลักเขต 22B และ 23 บริเวณปราสาทตาเมืองทมจึงมี2หลักเขตโดยฝ่ายไทยกับฝ่ายกัมพูชาทำกันไว้คนละหลักเขตเป็นที่มาของการที่กัมพูชารื้อรั้วและขึ้นมายืนยันได้ว่าพื้นที่ของตนเองอยู่จุดนั้นหรืออย่างที่ปราสาทตาควาย mou43 ทำให้เกิดเส้นสมมุติ2เส้นที่ยังต้องพิจารณาก่อนแต่กัมพูชาใช้บันทึกวาจาระหว่างผู้แทนไทยกับฝรั่งเศสซึ่งกัมพูชาได้สืบสิทธิ์ของหลักเขตที่ 23 บริเวณปราสาทตาเมือนซึ่งบันทึกฉบับนี้เป็นอันตรายต่อไทยเพราะปราสาทตาเมือนทมและตาเมือนโต๊ดอยู่ในฝั่งกัมพูชาค่ะ